นะคะหกเคล็ดลับนะคะ การดูแลผมหลังทำทำสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคมีนะคะ หรือแชมพูย้อมปิดหงอกนะคะ หรือแชมพูสมุนไพรนะคะ สวัสดีคนชมไลฟ์สดอยู่นะคะ และสวัสดีคนที่เข้ามาชมย้อนหลังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ อ่ะและคนที่ใช้แชมพูสมุนไพรนะคะ พอคุณใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ผมคุณจะเหนียวนะคะ คุณสังเกตไหมคะว่าพอกลุ่มคนของผู้สูงอายุนะคะ คนที่วัย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ พอคุณเริ่มอาอายุมากขึ้นนะ ผมคุณจะเริ่มกร้านนะคะ ผมคุณจะแข็งนะคะ เพราะว่าคุณน่ะตอนที่สมัยสาวๆ คุณผ่านการโชกโชนในการโกรกผมมานะคะ การดัดการย้อมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วทำให้ผมอะเริ่มจะเสียนะคะ วันนี้ชนจะเอา หก เคล็ดลับมาฝาก เราจะได้ปรับสภาพเส้นผมกันเนิ่นๆเนาะนะคะ เคล็ดลับที่หนึ่งนะคะ ก็คือการเลือกใช้แชมพูนะคะ แล้วก็ hair serum เอ้ย hair spray นะคะ ที่ตอบโจทย์โดยการบำรุงโดยเฉพาะนะคะ คุณจะต้อง อ่าปกตินะคะ ปกตินะคะ การที่ผมจะดีได้คือการใช้ผมใช้แชมพูเฉพาะทางอะ่ะ เหมือนคุณทำสีผมใช่ไหม คุณก็ใช้แชมพูที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสีผมนะคะ หรือเลือกแชมพูให้เหมาะกับสภาพเส้นผมนะคะ ผมเส้นเล็ก ผมดก ผมหนา ผมลีบแบนนะคะ ผมร่วง ผมเป็นรังแคก็คือใช้แชมพูที่เหมาะกับสภาพเส้นผมนะคะ และก็ใช้พวกสเปรย์บำรุงปลายผมนะคะ เซรั่มบำรุงปลายผม พวกทรีทเมนต์นะคะ พวกครีมหมักนะคะสำหรับผมที่ต้องการบำรุงโดยเฉพาะนะคะ ที่มีสารสกัดบำรุงพวกวิตามิน บี สาม นะคะ พวก argan oil นะคะ พวก jojoba oil นะคะ พวก oil ที่มีสารสกัดที่ไปดูแลฟื้นฟูผมให้ฟื้นเร็วนะคะ ฉะนั้นนะคะเลือกแชมพูและ hair spray นะคะ พวกทรีทเมนต์นะคะ พวก ครีมนวดผมให้เหมาะกับการบำรุงโดยเฉพาะ นะคะ นะคะ สองนะคะ ควรจะหาหมวกนะคะ หรือร่มนะคะ ก่อนที่คุณจะออกจากบ้านนะคะ เพราะว่าแสงแดดอ่ะจะทำให้ผมอ่ะกร้านมากขึ้นนะคะ จะทำให้ผมกรอบง่ายนะคะ ชี้ฟูด้วย คุณควรจะใส่เซรั่มบำรุงปลายผมก่อน ก่อนที่คุณจะออกแดดนะคะ หรือไม่ก็ใช้ร่มกลางนะคะ หรือใช้หมวกก่อนจะออกจากบ้าน ตรงนี้สำคัญนะนะคะ ยิ่งโดนแดด คุณเคยขับ คุณสังเกตไหมเวลาคุณขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ ตอนกลางวันอ่ะนะคะ ผมคุณจะเหนียว ผมคุณจะแบบ กร้านมาก กรอบมากนะคะ รู้สึกแบบอึดอัดมากนะคะ ฉะนั้นน่ะ การใช้ร่มนะคะ การใช้หมวกเป็นตัวช่วยชั้นดีเลยค่ะนะคะ เคล็ดลับข้อที่สามนะคะ สวัสดีคนชมไลฟ์สดอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ เคล็ดลับข้อที่สามก็คือบำรุงผมนะคะ หรืออบไอน้ำขั้นต่ำนะคะ เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ คุณลิขออนุญาตแชร์ อุยตายแล้วนมจะหก จะแชร์ไว้ที่ Facebook ส่วนตัวหน่อยอ่ะไม่ทันละ นะคะ บำรุงผมนะคะหรืออบไอน้ำขั้นต่ำนะคะเดือนละหนึ่งครั้งเพราะอะไรนะคะเพราะว่าการบำรุงอบไอน้ำนะคะจะทำให้ผมฟื้นตัวไวนะคะไปบำรุงพวกเกล็ดผมนะคะให้กลับมาฟื้นฟูให้กลับมาแข็งแรงนะคะมากขึ้นนะคะขั้นต่ำคืออบไอน้ำเดือนละหนึ่งครั้งนะคะหลังจากที่คุณอบไอน้ำใช่ไหมผมคุณจะนิ่มนะคะและผมคุณจะแววมันจะเซ็ตผมง่ายนะคะมันจะไดง่ายมันจะจัดทรงง่ายนะคะฉะนั้นแบบเจียดเงินมา อ่าก็ประมาณ สองถึงสามร้อย นะคะอบไอน้ำ เดือนละหนึ่งครั้ง นะคะเคล็ดลับข้อที่สี่นะคะก็คือหลีกเลี่ยงการหวีผมในที่ตอนขณะที่ผมเปียกนะคะแต่ถ้าคุณอดไม่ได้จริงๆนะคะให้คุณใช้หวีซี่ห่างนะคะหวีนี้ คนที่ชอบหวีผมตอนเปียกนะคะแนะนำว่าไม่ควรหวีเพราะว่ามันจะเพิ่มการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะแล้วก็มันจะบาดผมนะคะถ้าคุณจะหวีผมตอนผมเปียกให้ใช้หวีอีโต้นะคะหวีอีโต้ซื้อได้ที่ไหนนะคะซื้อได้จาก ตลาดนัดมีนะคะร้านเสริมสวยมีนะคะร้านที่ขายอุปกรณ์เสริมสวยพวกหวีอะไรอย่างเงี้ยจะมีหวีอีโต้ตัวนี้เป็นหวีที่หวีแล้วไม่บาดผมนะคะผมไม่พันกันนะคะตัวนี้คือลด อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ลดอาการบาดเจ็บของเส้นผมนะคะให้ซื้อหวีอีโต้มาใช้ นะคะ อ่ะ เคล็ดลับข้อที่ห้านะคะเมื่อสระผมเสร็จแล้วนะคะควรปล่อยให้ผมแห้งตามตามธรรมชาตินะคะหรือเป่าผมด้วยลมเย็นนะคะห้ามเป่าลมร้อนนะการที่คุณเป่าลมร้อนนะคะจะเพิ่มให้หนังศีรษะเป็นรังแคนะคะแล้วก็ทำให้ผมมากรอบทำให้ผมแบบ รู้สึกอึดอัดอะนะคะยิ่งเพิ่มการแตกแตกปลายนะคะยิ่งคุณทำให้ผมร้อนมากเท่าไหร่นะคะผมจะยิ่งเสียผมจะยิ่งแตกปลายผมจะยิ่งกรอบ นะคะและ เคล็ดลับข้อที่หกนะคะก็คือนะคะไม่ควรเช็ดผมนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดู วันนี้มีอุปกรณ์ในการ นะคะให้เช็ดผมนะคะอย่าขยี้ผมแรงนะคะเนี่ยผ้าขนหนู บางคนแบบเช็ดผมแบบอย่างเงี้ย นึกออกไหมมันจะยิ่งเพิ่มความบาดของเส้นผมนะคะยิ่งคุณขยี้แรงนะคะผมยิ่งแตกปลายผมยิ่งฉีกขาดผมยิ่งหลุดร่วงนะคะให้คุณอ่ะพาดผมมานะคะเอียงมาที่ อ่ะสมมตินะนะคะแล้วก็ค่อยๆกดนะคะแล้วก็ซับแบบเนี้ยอย่างเงี้ย ผมมันก็จะไม่บาดนึกออกไหม ยิ่งคุณขยี้แบบนี้นะ ขยี้แรงๆอ่ะ ทั้งหัวบางคนแบบขยี้ทั้งหัวเอาผมลงมาแล้วก็ขยี้ขยี้อย่างเงี้ย มันจะยิ่งทำให้ผมมาขาดแล้วก็แตกปลายนะคะแนะนำว่าให้คุณเอาผมมานะคะแล้วก็กดซับแบบเนี้ย ทั้งศีรษะเลยนะคะ ก็ทำให้ผมอ่ะ ทำให้ลดความแรงนะคะ ค่อยๆกดซับเบาๆนะคะ เพื่อป้องกันการฉีกขาด การเกิดเส้นผมแตกปลายของเส้นผมเนาะนะคะ ควรใช้ผ้าสะอาดนะคะ ควรจะเปลี่ยนบ่อยนะคะ เพราะว่าจะทำให้หน้าเป็นสิวนะคะ หลังเป็นสิวนะคะ ผ้าเช็ดตัวควรเปลี่ยนทุกวันนะคะ เพราะว่าจะ work กว่า ไม่ใช่คุณควรจะแยกผ้าเช็ดผมกับผ้าเช็ดหน้าออกจากกันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเป็นสิวอะบางคนเป็นผื่นแพ้อะไรอย่างนี้เนาะควรแยกออกจากกันนะคะ อ่ะนี่ก็คือหกเคล็ดลับนะคะ การดูแลผมหลังทำสีแบบง่ายๆนะคะ ไม่ว่าเป็นแชมพูหรือเคมีนะคะ หรือโกกก็ตามนะคะ หรือดัดก็ตาม ลองเอาหกวิธีนี้ไปปรับใช้ดูค่ะนะคะสำหรับคนที่ต้องการ เปลี่ยนสีผมนะคะ ที่ร้านจะมีสองสูตรนะคะ มีสูตรมะพร้าวนะคะ แล้วก็สูตรแคราตินนะคะ สูตรมะพร้าวจะตอบโจทย์คนผมเส้นใหญ่นะคะ ผมผู้สูงอายุ ผมผู้ชายนะคะ สูตรแคราตินจะตอบโจทย์ผมผู้หญิงนะคะ เพราะมีสารสกัดบำรุงที่เยอะมากนะคะ ป้องกันดูแลบำรุงนะคะ ให้ผมแววแล้วก็นิ่มขึ้นนะคะ ฉะนั้นน่ะเลือกให้เหมาะตามสภาพเส้นผมนะคะ ถ้าคุณจะเน้นปิดหงอกนะคะ ให้เอาสีดำไปนะคะ แต่ถ้าเกิดผมสีผมเส้นเล็ก ผมน้อย ผมบางนะคะ ให้ใช้สีน้ำตาลเข้มถึงจะติดนะคะ หลักการนะคะทำเหมือนโกรกผมเลยนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยแชมพูยี่ห้ออื่นหนึ่งรอบ ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ตามด้วยครีมนวดแล้วก็จบนะคะทำใหม่นะคะ สีดำทำใหม่เฉพาะโคนหงอกงอกนะคะ สีน้ำตาลเข้มทำใหม่เฉพาะเวลาสีจาง สระซ้ำเวลาสีจางนะคะ ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มเงินคุ้มใจนะคะ เพราะว่าขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร ใช้ได้นาน สาม เดือนนะคะ แล้วก็ให้เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ แค่นี้เองนะคะ ตัวนี้คนผมหงอกต้องมีค่ะ ใครอยากได้งานธรรมชาตินะคะ อยากได้งานแบบออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้จำเป็นต้องมีติดบ้านค่ะ ใครสนใจนะคะก็สามารถสแกนบาร์โค้ดมาได้นะคะ แล้วเจอใหม่กันไลฟ์สดหน้า สวัสดีค่ะ